สวัสดีครับ ผมยอด View Camp นะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ที่ Caravan Club Thailand นะครับ ย่านถนนเอกชัยบางบอนนะครับ ผมจะพามาเยี่ยมชมรถบ้านนะครับ
ขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาดูเยี่ยมชมที่โรงงานกันแล้วนะครับ มีรถมากมายฮะหลายไซส์ให้เลือกเลยฮะ หลากนะฮะแล้วก็เอามาวาง layout กันใหม่มาตกแต่งกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถบ้าน คันที่มีความยาว ยี่สิบสอง ฟุตนะครับ มีความกว้าง สองเมตรสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอร์บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น นะครับ ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ อันนี้ฮะ อันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูอันนี้ติดตั้งแอร์แล้วนะครับ เป็นแอร์บ้านนะครับ อันนี้เป็นแอร์บ้านนะครับ แอร์บ้านเนี่ย มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ อันนี้ติดตั้งแล้วเป็นของชาร์ปนะครับ อ่าของชาร์ป อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ งั้นเดินตามเข้ามาดูฮะ มาชมฮะ อันนี้เราก็จะพาเข้าไปดูในตัวรถนะครับ ตามมาเลยครับ อันนี้ประตูเนี่ยจะเป็นประตูสองชั้นนะครับ จะมีตัวล็อกสองชั้น สามารถเปิดได้เป็นสองชั้นนะครับ นะครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ ได้เป็นบานเดียวเลยได้นะครับ อ่า ผมพาเข้ามาดูข้างในนะครับ ครับ อ่า ข้างในก็เข้ามาก็เห็นเลยนะครับ ก็ว่ามีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเป็นตู้เย็นไฟบ้านนะครับ ขนาดไฟ อ่า ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ แล้วด้านล่างก็มีไมโครเวฟครับ มีไมโครเวฟด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาชมกันนะครับ มีไมโครเวฟนะครับ แล้วก็มี อ่า ตู้อบนะครับ นี่มาเดิมๆนะครับ รถมาเดิมๆ มีตู้อบมาด้วยนะครับ อ่า ตู้อบนะครับ แล้วก็มีเตาแก๊สด้านบนนะฮะ มีเตาแก๊สด้านบน พาไปดูเตาแก๊สนะครับ อันนี้คือเตาแก๊สที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ แล้วก็มีระบบแก๊ส เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างฮะระบายอากาศเวลาทำอาหารนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ นะฮะ สามารถเปิดได้นะครับ อ่า เปิดได้แล้วก็มีโช้คนะครับ ระบายอากาศที่ทำอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นมุงลวดนะครับ อ่า กดแบบมุงลวดปุ๊บ เราก็เสร็จจากมุงลวด ปุ๊บ นะครับ ก็เปิดเป็นมุงลวด เป็น เป็นม่านทึบได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นม่านทึบ นะครับ อันนี้ก็โดยรวม อันนี้ก็เป็นซิงค์น้ำครับ ซิงค์น้ำเปิดออกมาปุ๊บ เราสามารถเปิดน้ำได้นะครับ อันนี้คือก๊อก เปิดซิงค์น้ำได้เลย นะครับ แต่อันนี้เราไม่ได้ต่อน้ำนะครับ รถรถยังไม่ได้เอาไปเดินทางไปไหนนะครับ นี่ก็จะพาดูภาพรวมๆก่อนนะครับ อันนี้คือโซฟานะครับ โซฟาแล้วก็แอร์ติดตั้งแอร์เรียบร้อยนะครับ ดูสภาพสวยงามนะครับ ดูภาพเรียบร้อยมากครับ ราคา สี่แสน หกหมื่น บาทนะครับ เห็นพี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ปิดม่านปิดทึบ อันนี้ม่านปิดทึบนะครับ อันนี้ เป็นมุงลวดนะครับ อันนี้ก็มุงลวดก็เปิดมุงลวดได้อีก นะครับหน้าต่างก็สามารถเปิด ได้นะครับ ให้รับลมอากาศถ่ายเทได้นะครับ ทั้งสองด้านนะข้างซ้ายและขวานะครับ และด้านบนนี้ก็ เป็นแอร์นะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานี่ก็จะมีลำโพงเลยสวยงามมากครับลำโพง อ่า ยังไงเดี๋ยวเรามาดู อ่าเรื่อง การกางที่นอนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ดูครับ ดึงไม้นี้ออกมานะครับดึงไม้ออกมาครับปึ๊บ แล้วเราก็ ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ แล้วเราก็ นะครับ เอาพนักพิงด้านหลังนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ มาต่อ ซ้ายและขวานะครับ เราก็จะได้เตียง ขนาดนี้ฮะสามารถ นอนได้ อ่า พอดีนะครับนี่ เป็นเตียงสามารถนอนได้สบายๆฮะ อ่านะฮะ นอนได้นะหัวไม่ติดครับนอนได้นอนได้ นอนได้สามคนนะครับลองดูนะฮะเนี่ยก็มีหมอน โอเคเลยฮะ พับแขนเรียบร้อยแล้วก็ส่วน ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหมอนแล้วนะครับแล้วเราสมมติเราก็กลับมาเหมือนเดิม เราก็เอามา เก็บที่เดิม เก็บที่เดิมนะครับแล้วก็ดันเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเป็นโซฟา นั่งคุยนั่งรับแขกได้นะฮะ หน้าต่างนี้เปิดได้หมดทุกบานแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็จะปรับเป็น โต๊ะเพื่อที่จะวางของ อันนี้เป็นเก๊ะลิ้นชัก ชักสองลิ้นชักนะครับไว้เก็บสัมภาระได้นะครับ แล้วด้านด้านล่างนี่ก็จะเป็นแข้งน้ำ เก็บน้ำดีไว้นะฮะไว้เวลาเดินทางนะครับเป็นแข้งเก็บน้ำอันนี้ไซส์ยี่สิบสองฟุตนะครับนี่คือความสองเมตรสิบห้าเซนนะครับอันนี้พามาดูเยี่ยมชม รถบ้านคาราวานนะครับ อันนี้ได้ติดเอ่อติดตั้งแอร์บ้านแล้วนะครับขนาดที่ติดตั้งแอร์บ้านเนี่ยนะครับตัวนี้อยู่ที่อ่าหนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับเป็นแอร์บ้านนะครับตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง นะครับไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะลองดูนะฮะอันนี้ เปิดเก๊ะได้นะฮะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับ มีขนาดสองชั้นนะครับเก๊ะ สองชั้น และอันเนี้ยก็เป็นสามารถเป็นเคาน์เตอร์วางได้นะครับ แต่อันนี้มันก็สามารถสไลด์ ออกมานะครับที่จะวางของนะครับ แล้วก็เปิดออกไปนะครับ เปิดออกไปนะครับสามารถที่จะวางโน้ตบุ๊ก ทานข้าวนั่งชิมกาแฟจิบชิลเบาๆอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำได้นะครับโอเคงั้นเราก็ ส่วน นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนี่เราก็เข้ามาดูในโซนต่อไปก็คือ โซนห้องครัวที่พาดูรอบแรกแล้วนะครับ ก็เป็นโซนห้องครัวก็จะมีครับเป็นซิงค์น้ำเป็น แก๊สเป็นตู้เย็น แล้วด้านล่างก็มีไมโครเวฟนะครับ แล้วก็มีตู้อบด้านล่างนี่นะครับ ครบเลยเชียวครบเลยเชียวฮะไว้พักผ่อนแล้วก็มีทีวี ทีวีนะครับ ส่วนของทีวีนี่นะ ถ้าเราปิดเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะปิดได้ นะครับ ก็เรียบร้อยสวยงามครับ แล้วก็ในส่วนของชั้นต่างๆนะครับ ก็เป็นชั้นวางของนะครับ กดเปิดได้หมดนะครับ ทุกบานนะครับ ใช้งานได้ กดไปปุ๊บก็เป็นเก๊ะใส่ของกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเก๊ะแล้วกดไว้นะฮะด้านทุกมุมที่จะเป็นเก๊ะหมดเลย ฮะสวยงามมากครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็นี้ก็คือประตูทางออกนะครับ ข้างประตูทางออกเนี่ยครับ ก็จะมีระบบไฟ ระบบไฟเขาก็จะมีนะฮะ ระบบไฟนะฮะ ก็มีอุณหภูมิ มีวัตต์ มีโวลต์ มีเกรวัตมีรหัส มีสวิตช์เปิด off on ปิดเนี่ยนะครับ แล้วข้างนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะฮะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ เปิดดูตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็กว้างขวางดีนะฮะ ตู้เสื้อผ้าก็กว้างขวางดีครับ กว้างขวางดีนะฮะก็โอเคนะครับ ตู้เสื้อผ้าก็สวยนะครับอันนี้ขนาดความกว้างประมาณสองเมตรสิบห้าเซนนะครับ แล้วเข้ามานี่ก็เป็นห้องน้ำครับ ครับ เข้าไปห้องน้ำแล้วด้านนี้เป็นห้องเตียงนอนนะฮะ อ่าแล้วก็มีซิงค์น้ำ ครับ ซิงค์น้ำสวยมากฮะรถคันนี้ สวยทีเดียว ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะฮะ ข้างบนห้องน้ำก็มีสลูปนะฮะไว้ระบายอากาศได้นะครับ เราก็ ห้องน้ำสะอาดนะครับ ฝักบงฝักบัวเรียบร้อยนะฮะ ผมว่าคุณภูมิเขาจัดการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะฮะ ถ้าซื้อไปนี่ก็น่าจะเรียบร้อยสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะกันน้ำสาดกระเซ็นนะครับ อ่านี่ฮะ แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ แต่ส่วนนี้ก็คือเป็นห้องนอนนะฮะ ห้องนอนด้านหลังนะครับ นะครับ อันนี้สามารถนอนได้สองคนนะฮะ ที่นอนน่าจะอยู่ประมาณที่ สองคนกำลังสบายๆฮะ ข้างล่างก็เป็นชั้นเก็บของนะฮะ สวยงามมาก
เราต้องมาเห็นของแท้ครับ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจที่จะเอามาทำผลงานของเราหรือรถของเราให้สวยงามนะครับ ลองมาดูกันซิว่าเราจะทำได้สวยงามแบบนี้หรือไม่นะครับ ต้องขอขอบคุณ Caravan Club Thailand นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ถ่ายทำในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ